เทคนิคที่หนูบอกไปเมื่อกี้คือทำเองได้ ถ้าทำเองได้คือคุมหิว ไม่กินจุกจิก เว้นชั่วโมงการทาน แต่ถ้าเกิดบอกว่าอยากจะได้ตัวช่วย หนูมีตัวนี้ค่ะ พยาบาลมีตัวนี้ ตัวนี้คืออะไร เป็นอาหารเสริมเกรดยา เป็นไฟเบอร์ เป็นใยอาหารสูตรเฉพาะ เวลาเรากินเข้าไปแล้วเนี่ย คือเขาจะไปทำปฏิกิริยากับกรดในกระเพาะอาหารเรา เขาจะพองตัวถึง 7 เท่า แล้วเราก็จะอิ่มนาน แล้วเราทำให้เราไม่กินจุกกินจิก พอเราไม่กินจุกกินจิกเกิดอะไรขึ้น ก็เลยทำให้เราไม่กระตุ้นอินซูลิน เป็นการปรับการทำงานของฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลิน มันคือตัวน้ำตาลนั่นแหละนะคะ
อันนี้ก็กินกดอยู่ท้อง
ตัวนี้ดีไหม ดีมาก คนไม่เป็นเบาหวานทานได้ไหม ทานได้ หนูไม่ได้เป็นเบาหวาน แต่หนูกิน เพราะว่าหนูกลัวโรคนี้ เพราะโรคนี้มันน่ากลัวมาก เพราะว่าตัวโรคอ่ะมันไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอก แต่มันที่น่ากลัวคือ ภาวะแทรกซ้อนของโรคคือเบาหวานขึ้นตา เบาหวานลงไต เบาหวานลงเท้า เบาหวานมันเยอะมาก ถึงขนาดว่าเกิดภาวะสโตรกตีบแตกตัน อันเนี้ยมันคือเรื่องเดียวกัน มันคือโรคเบาหวาน ถ้าเป็นไปได้แตะเบรกตัวเอง โอเคไหมคะ
โอเค มันเห็นมันอดบ่ได้ของหวาน
มันอดไม่ได้ของหวาน ถ้าจะนั่นก็คือแนะนำตัวนี้ อย่างน้อยก็คือมันจะช่วยจัดการน้ำตาลของเราได้ดี มันจะช่วยในเรื่องของการปรับการทำงานของฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลินนะคะ โอเคไหม